อยู่กับผมซีเบอร์นะครับผมนะ CYBER ขอบคุณสำหรับ 91 sub นะครับผมนะใกล้ถึง100 sub แล้วยูแล้วนะ
กูไปขายตัวทำไม
หวัดดี
กูไปขายตัวทำไม
ว้าย
ขายตัวค่ะ
ว้ายโอ้ยช่วยด้วย ทำไมมันลุมเก่งกันจังเป็นอ๋อผมรู้แล้วคุณผู้ชมมันเป็นสายลุมเก่งแบบนี้ต้องมีรางวัลสักหน่อยเดี๋ยวมั้ง
แต่
มาดิคุณผู้ชม
Hey new come on say เอาจริงปะถ้าแบบให้ทำงานในบ้าน
มา มา คุณผู้ชมถอย
เราให้เงินอะ
จังหวะนี้เอ้ย
กูได้เป็นพันอะ กูได้เงินเดือนเลยไอ้เหี้ย
เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทิศ
กูได้เป็นพันอะ แหมไอ้เหี้ยมันไม่ได้ทำนะ ไปบ้านมึงอยู่ไหนกูเดี๋ยวกูไปทำ
อุ้ย
เออ มันไม่บ้านมึงเดี๋ยวกูจะไปช่วย
ว้าย
เดี๋ยวกูไปฟังให้บ้านไงกูได้ที่ไหนละ
สวย
ได้
เฮ้ย
หมายมึงมีบ้านอะ กวาดบ้านถูบ้านทำอาหารกูทำไม่ได้นะกูทำได้หมดนะ กูตัดต้นไม้ได้นะ
โอ้ยคุณผู้ชมมันยิงมาจากที่ไหน
กูแต่งสวนได้
โอ้โหกูโคตรเกลียดเลย
กูแต่งสวนได้
มาจากที่เด่น
กูล้างจานให้ได้นะ
เฮ้ยมึงเงียบ
กูเช็ดกูเคลือบเงาลงแว็กสีกูขัดไม้ให้ กู
คุณเพื่อนนายอยู่ไหน
ทำได้หมด บ้านมึงแล้วขัดรองเท้าไหมกูทำได้นะ
คุณมีอะไรจะถามผมเปล่าเพื่อน
ให้กูต่อตะปูลงเสาเข็มกูยังทำได้เลยอ่ะขอแค่มึงพูดมา
ว้าย
ไม่มีคนทำกับข้าวก็จ้างกูไปทำก็ได้
โอ้ยมันกดยิงไม่ติดคุณผู้ชมหลังมันงอคอมันเคล็ด
ประตูบ้านมึงพังกูไปซ่อมให้มึงได้ อะไรกูก็ล้างได้
คุณผู้ชมคะมาดิคะ
พัดลมกูก็ล้างได้
คุณผู้ชมสวัสดีครับ ไม่ต้องหวัดดีละ
ทำอะไรก็ได้กูเป็นตัวเมียผสมพันธุ์ให้หมากูยังได้เลยกูไม่ได้เงิน
คุณผู้ชมได้ยินผมพูดใช่ไหมฮัลโหล test test โอ้ย ไร้สมาธิว่าคุณผู้ชม มา ฮะ โอ้ยแพ้คุณผู้ชมมา
โผล่มาแล้วโผล่มาแล้วโผล่มาแล้วพวกมึงทำตัวดีนะ
ผมสุ่มเจอ
ต้องได้แค่เพื่อนสนิทปะวะ
ผมสุ่มเจอทีมกลางนะครับผมนะมาคุณผู้ชมเอาใหม่
มึงทำไมเขาบูลลี่กูวะมึงชนะกูภาษานอก
มาเลยดีครับคุณผู้ชมมาผมว่าเล่นรอบสองเถอะนะครับเพราะว่าแบบเล่นรอบเดียวแบบแล้วก็รีบจบคลิปมันก็ไม่สนุกป่ะ ไป บางคนสงสัยว่าทำไมผมไม่เชิญเพื่อนก็เพราะแบบ ผมอยากลองอะไรใหม่ๆนะครับผมนะเล่นกับเพื่อนเก่ามันเบื่อขี้หน้าเดิมอะครับผมนะโอเคไม่รู้ว่าจะสุ่มเจอทีมโหดหรือกากนะครับผมนะแต่ทีมจะโหดหรือกากก็อยู่ที่ฝีมือเรา โอเค ผมหวังว่าทีมนี้จะโหด
เธอว่าเธอเกิดอวัยวะเพศเหรอ ป่าบ้าจริง
ก็โอเค คุณผู้ชมปืนนี้ SKS ปืนนี้ผมก็ชอบอยู่นะ เพราะมันงัดหัวคมดี ปืน SKS เนี่ยเป็นปืนที่งัดหัวคมนะครับผม
เอ้ยเอ้ย คือมีอยู่แล้วอะค่ะ
อะไรอะครับ มีอะไรจะสอบถามหรือเปล่าครับ
มันคืออะไร
เมื่อกี้พูดว่าคนนี้ทำไมอะครับ
แม่กูแม่กู
มีอะไรเปล่าครับ มีอะไรเปล่าครับ พูดมาเลยครับ
ธรรมรัฐ
ผมถ่ายคลิปอยู่ครับ ผมไม่พูดดังครับ เอ้า อยากสอบถามอะไรหรือเปล่าครับ
จอนมากูทำมารักเบา
มาคุณมา
อย่าหาทำ
ว้าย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 กูจะว้ายไปถึงไหนวะ
แบบอ่อยๆบ้างแบบ
โอ้ยสองควงกูสู้ไม่ได้อยู่แล้ว มีอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย ดูมีพุทธแปลกๆนะเนี่ยยูอะ แถมด้วยดูแบบกระโปรงด้วย <laughs> นะคุณผู้ชมได้ต่อไป อุ้ยมา อุ้ย มันจะลุกนะ
อันนี้ไม่เสียวนะไม่เสียวแล้วนะ แต่รักว่ามึงเหี้ย เบาได้เบานะ
คุณผู้ชมครั
กูจะก้อย
บ
แหม
อุ้ย
จะเป็นสกอย
แตกสักที
ถ้ากูสกอยแล้วคนทั้งโลกคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
กูไม่ใช่สกอยกูจะเจอ
อุ้ย
ทั้งโลกใช่กูจะเจอกูไม่ใช่อะไรกูอยู่
โอ้โหคุณผู้ชมตั้งไอวอลไม่ทัน
ลาบ
มีอะไรหรือเปล่าครับอิจฉาหรือมีอิจฉาหรือเปล่าครับ
เฮ้ยกูลืมกูอยู่เฉย
คุณมีอะไรปะเนี่ย พูดไม่รู้เรื่องเหมือนเด็กแรกเกิดเลย
ไม่ใช่แบบ
ขอโทษที่ต้องพูดตรงๆนะครับ
นั้นนะพูดเรื่องจริง
อ้อมอ้อมอ้อมเออถือปืนยังไม่เป็นเลย แล้วมึงจะไปทำอะไรเป็นทำกับข้าวหากินให้พ่อแม่เป็นยัง
คือมันไม่ใช่แบบนั้น
หน้าด้านปะเนี่ยคุณครีมทาหน้ามีไหม ทาหน้าให้หายหน้าด้านบ้างนะพูดยุกยิกยุกยิกแล้วก็ไม่ตอบอ่ะ
ไม่ใช่ ที่รักจะเป็นการแสดง
ขอโทษนะคะคุณผู้ชม ก็ไม่ควรลอกเลียนแบบนะใครที่ยังเด็กหรือป.5 ยังเรียนไม่จบ ไป
ความจริงที่เขาไม่ชอบเราเลย เพราะว่าจริงๆแล้วเขาความชอบเราวะ จมูก
มาเอา คิดจะลุกนั่งใส่กู2คอมโบแล้วจ้า
ที่รักอย่าไปฟังมันนะ
เฮ้ย
ไม่สนิท
เพื่อนตายได้ไงวะว้าย ว้าย มันยิงคมนี่เอง โอ้ยโอ้โหสแนปยิงเก่งเหมือนกันนะเราเนี่ย ขอเปลี่ยนปืนเป็น SK นะคะคุณผู้ชมปืนนี้น่าจะคมกว่า
จะเหนื่อยทั้งโลก
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้โหคุณผู้ชมมาตั้งไอวอลไม่ทันอะครับ เฮ้ยทีมนั้นจะได้ชัยชนะแล้วเพราะกูต้องมาสุ่มเจอไอเด็กกระโปรงแบบพวกมึง เปลืองแบตกูเปล่าๆเลยไหม มาเล่นให้เปลืองแบตเนี่ยทีมนั้นมันได้ตั้ง6 kill ทีมกูได้แค่3 kill เป็นเด็กแรกเกิดชัดๆเติมก็ไม่เติมจนก็จน ดื้อดื้อดื้อ โอ้โหคุณผู้ชมแพ้อีกแล้ว บ๊ายบาย